เอาละครับก็กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมก็อยู่กับ BellyBell Channel นะครับวันนี้เราก็อยู่กับเกม Euro Truck Simulator 2 นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนพื้นฐานในการเล่นเกมนี้กันนะครับว่าเขาเล่นกันยังไงนะครับสำหรับ ผู้เล่นใหม่ที่ซื้อเกมมาแล้วยังเล่นไม่เป็นนะครับเพราะว่าเกมนี้มันก็บอกอยู่นะครับว่าเป็นเกม Euro Truck Simulator 2 นะครับก็คือเกมจำลองการขับรถบรรทุกนั่นเองนะครับ เพื่อความสมจริงของเกมนี้นะครับเขาก็ใส่ปุ่มกดอะไรเยอะแยะมากมายนะครับมาในแป้นคีย์บอร์ดของเรานะครับซึ่ง มีทั้งเปิดกระจกสตาร์ทรถนะครับไม่ใช่เปิดกระจกมีปัด หน้ากระจกนะครับปัดน้ำฝนสตาร์ทรถมีแต่เปิดไฟสูงไฟต่ำไฟเลี้ยวอะไรมันมีปุ่มหมดนะครับผม ซึ่งคนมาเล่นใหม่ๆเขาอาจจะยังไม่รู้นะครับเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาสอนปุ่มต่างๆพื้นฐานในเกมนี้กันนะครับว่า มันมีอะไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับอันดับแรกเลยเราต้องมีเกมก่อนนะครับจะเกมแท้เกมเถื่อนนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะไปหามาเล่นนะครับ โอเค พอเข้ามาหน้าโปรไฟล์นะครับให้เราสร้างโปรไฟล์นะครับ1โปรไฟล์นะครับก็คือตัวละครของเรานั่นเองนะครับก็ตั้งชื่อนะครับผม new profile นะครับ name ก็คือชื่อของเรานะครับเราจะตั้งชื่ออะไรก็ได้นะครับแล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะครับผม แล้วก็ตรงนี้จะเป็นผู้หญิงผู้ชายนะครับให้เลือกเอานะครับผม ก็เลือกเอาเลย ตรงนี้ก็จะให้เลือกคนขับรถนะครับเราก็สามารถเลือกได้นะครับว่าจะเอาใครมีเยอะแยะมากมายครับเลือกเลย ผมสมมติว่าผมจะเอาคนนี้นะครับ แล้วก็ รถคันแรกที่เราจะเล่นนะครับ ก็ให้เราเลือกเลยนะครับว่าเราจะเล่นสายไหนนะครับรถคันแรก ผมขอเป็น Volvo ก็แล้วกันนะครับ แล้วก็ Company Logo นะครับ ก็คือ โลโก้ของบริษัทของเรานั่นเองนะครับว่าเราจะเอาโลโก้แบบไหนครับมันก็มีให้เลือกแค่นี้นะครับโลโก้บริษัท ผมจะเอาเป็นรูป ไฟหรือเปล่ารูปนี้นะ ตรงนี้จะเป็น Company Name นะครับก็คือชื่อบริษัทของเรานะครับแล้วก็ใส่ชื่อไปเลยนะครับ ผมจะใส่มั่วๆไป DDD3 <laughs> อันนี้ก็เป็นภาษานะครับเราก็เลือกเอานะครับผมเอาเป็นอังกฤษนะครับอันนี้ก็ไม่ต้องอะไรมากมายนะครับ เราก็สร้างโปรไฟล์ขึ้นมาแล้วก็กดไปเลย มาถึงหน้านี้นะครับ หน้านี้เขาก็จะถามประมาณว่าการบังคับของเรานะครับจะใช้อะไรในการบังคับนะครับอันข้างบนนะครับก็จะเป็นคีย์บอร์ดนะครับผมเป็นคีย์บอร์ดใช้คีย์บอร์ดในการควบคุมบังคับรถนะครับผม อันที่2ก็จะเป็นเมาส์นะครับผมใช้เมาส์นะครับในการบังคับรถนะครับผมเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเราก็ใช้เมาส์เอานะครับ อันสุดท้ายจะเป็นพวงมาลัยนะครับมีเกียร์นะครับมีจอยนะครับผมถ้าใครมีพวงมาลัยก็เลือก ตัวสุดท้ายนะครับผมเดี๋ยวผมจะเลือกคีย์บอร์ดนะครับในการบังคับรถ ในตัวนี้นะครับเขาก็ ประมาณว่าเอาแบบความสมจริงของมันนะครับ มันก็จะแบบมีถอยหลังแล้วมันสับกันอะไรไม่รู้นะครับ <laughs> ไอ้ที่เป็นรถบรรทุกอะครับ แต่ที่นี้เนี่ยผมเล่นนะผมก็จะเลือกอันข้างบนครับ มันจะขับรถเหมือนรถกระบะมันจะง่ายสุดนะครับผม เวลาเราเลี้ยวเราอะไรมันก็จะง่ายนะครับ พอกดมาตรงนี้นะครับ เลือกอันบนแล้วนะ แล้วก็กดไปเลย โอเค เราก็รอสักครู่นะครับ เพื่อให้มันอยู่กับคอมด้วยนะครับ ดูเหมือนว่าคอมผมจะช้ายังไงไม่รู้ <laughs> โอเค ก็กดโอเคไปนะครับ พอมาถึงหน้าแผนที่นะครับ แล้วกดคลิกขวานะครับ เลื่อนดูได้นะครับ ว่ามีเมืองกี่เมืองนะครับ นี่ครับ เมือง แล้วก็เลือกได้นะครับ ว่าเราจะเกิดตรงเมืองไหนนะครับ ตรงนี้เขาจะให้เราเลือกบ้านเกิดของเรานะครับ ก็คือเมืองเกิดที่เราจะตั้งบริษัทของเรานั่นเองนะครับ ก็จะมีเยอรมันนะครับ แต่ถ้าใครซื้อใหม่ๆนะ ผมไม่แน่ใจว่าแผนที่มันจะเยอะหรือเปล่านะครับ จากที่ผมซื้อตอนแรกๆมันจะมีแค่อังกฤษนะครับผม แล้วก็มี พวกเบลเยียม นะครับลักเซมเบิร์กน่าจะมีด้วยนะ แล้วก็เยอรมนีที่หลักๆอาจจะมีเยอรมนีทั้งประเทศเลยนะ ที่มันมีแต่ไอ้พวกแล้วก็อิตาลีเอ้ยไม่ใช่ แล้วก็พวกนี้ครับออสเตรเลียหรือเปล่า เนี่ยสวิตเซอร์แลนด์นะพวกนี้มันจะมีนะครับ มีมาให้นะ จากที่ผมถ้าผมเดาไม่ผิดนะครับ เพราะว่าผมก็ลืมไปแล้ว เพราะว่าที่มันเยอะแบบนี้นะครับ ผมซื้อ DLC แผนที่เพิ่มเข้ามานะครับ มันก็เลยปลดล็อกเมืองมาให้เยอะเลยนะครับ มีทั้งรัสเซียนะครับ มีทั้ง ฟินแลนด์นะครับนี่ นอร์เวย์ก็มีนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นฝรั่งเศสนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอิตาลีนะครับผม ก็ผมซื้อ DLC ของเขามันก็เลยปลดล็อกให้นะครับ เยอะนะครับ นี่ครับฮังการีก็มีนะครับ โอเค แล้วก็เลือกเมืองสักหนึ่งเมืองนะครับ ที่เราจะ ลงไปตั้งบริษัทนะครับ ผมจะเลือกสักหนึ่งเมืองนะครับ ก็คือเอาผมจะเลือก เยอรมนีนะครับผมเลือกเมืองนี้นะ แล้วผมก็กด confirm ไปนะครับ กด yes ไป ตอนนี้ก็รอนะครับ รอโหลดเข้า ฉากของเรานะครับ อันนี้ผู้เล่นใหม่ก็ทำตามผมได้นะครับ ถ้าใครยังเล่นไม่เป็นนะครับ พอมาถึงหน้านี้นะครับกด enter ไปเลยนะครับ เขาก็จะแนะนำอะไรต่างๆนะครับ กด enter ไป พอเข้ามาถึงหน้านี้นะครับ มันก็จะขึ้นมาให้เราอยู่ในรถเลยนะครับผม นี่อยู่ในรถนะครับ มันก็จะมีแนะนำด้านซ้ายมือนะครับ ว่ากด E นะครับ ก็คือสตาร์ทรถนั่นเองนะครับ แล้วก็กดตามเขาไปนะครับ กด E นะครับสตาร์ทรถ พอกด E แล้วปุ๊บ เขาก็จะบอกเนี่ยครับเดินหน้าถอยหลังเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับก็กด W นะครับเดินหน้าไป S นะครับ A เลี้ยวซ้ายนะครับ D เลี้ยวขวานะครับ ก็มีแค่นี้นะครับเดินหน้าถอยหลังเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายนะครับ แล้วก็มาถึงหน้านี้มันจะให้กด1 2 3นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8นะครับ มันจะเป็นการเปลี่ยนมุมมองของ รถนะครับว่าเราจะเปลี่ยนเป็นมุมมองไหนนะครับ กด1นะครับมุมมองนี้กด2นะครับอยู่ รถแบบนี้มุมมองนี้นะครับกด3อยู่ด้านบนนะครับกด4อยู่บนหัวรถเลยนะครับ กด5นะครับมองอยู่ด้านหลังนะครับมองด้านข้างไม่ใช่มองด้านหลังนะครับโทษที <laughs> กด6นะครับด้านหน้าอย่างเดียวเลยครับกด7อยู่ใต้ล้อครับข้างล้อกด8นะครับมุมมองนี้นะครับแล้วก็กด9กด9นี้จะกลับมาหน้าที่1เลยครับปกติเหมือนเดิมนะครับผม พอเขามาถึงหน้านี้นะครับเขาก็พอเรากดตามเขาเรียบร้อยแล้วนะครับให้กด enter นะครับ เขาก็จะบอกว่าให้กด F1 นะครับ F1 ก็คือ กดขึ้นมานะครับมันก็จะเป็นหน้าต่าง GPS ขึ้นมานะครับ ให้เราเอาเมาส์นะครับ ไปที่ continue นะครับกดเข้าไปมันก็เนี้ยก็จะแนะนำนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับอันด้านบนนะครับก็คือ กิโลนะครับความเร็วนะครับกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแล้วก็เป็นเกียร์แล้วก็เป็นรูปรถนี้ก็คือ เป็นความเสียหายของรถนะครับถ้าเราชนมากๆขีดแดงๆมันก็จะขึ้นเต็มๆรถนะครับอันนี้เป็นน้ำมันนะครับอันนี้รูปคนนอนนี้เป็นความง่วงของเราจดหมายนะครับผมแล้วก็เป็นวัน เป็นวันแล้วก็เวลานะครับ แล้วก็จะเป็นเงินนะครับ อยู่ในหน้าต่าง GPS ก็จะเป็นแผนที่ GPS นะครับบอก ทางนะครับผม ก็จะมีเส้นแดงๆให้เราไปตามแผนที่นะครับตาม GPS เลยนะครับ ด้านล่างนะครับก็จะเป็นเมนูพวกเป็นเวลานะครับเป็นงานนะครับเป็นโทรศัพท์นะครับผม แล้วก็เป็น อันนี้ น่าจะเป็นเมสเซจนะครับข้อความว่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะสุดท้ายแต่อันที่2นี้อันแรกนี้จะเป็น GPS นะครับผมอันที่2จะเป็นวันเวลานะครับงานของเรานะครับ แล้วก็อันที่3ก็จะเป็นความเสียหายของรถของแล้วก็พ่วงนะครับผมถ้าเราชนบ่อยๆนะแล้วกด continue ไปนะครับ แล้วเขาก็จะบอกกด F6 นะครับ F6 ไป ปึ๊บนะครับ F6 F7 นะครับ F6 ก็มาถึงหน้านี้แหละครับ F7 ก็ไป นะครับ F8 F8 ไม่มีอะไรนะครับกด continue ไปนะครับผม โอเค ก็มีแค่นี้นะครับ กด F5 เหมือนเดิม โอเคนะครับ พอนี้เราก็กด ออกไปเลยนะครับกด F1 ออกไปนะครับ ก็จะมาหน้านี้ปกตินะครับผม เดี๋ยวผมจะบอก ปุ่ม การทำงานต่างๆของเกมนี้กันนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ กด E นะครับ ก็คือ start รถนะครับ กด E start รถนะ เปิดปิดนะครับ ไม่ใช่เปิดปิด start แล้วก็ดับรถนะครับ กด1ครั้ง start รถนะครับ start ขึ้นมานะครับ กด E start ขึ้นมา กด E 1ครั้งก็คือ ดับรถนั่นเองนะครับ กดตัว T นะครับ กดตัว T ก็คือ ถอดพ่วงแล้วก็ใส่พ่วงนะครับมาดู นี่ผมจะกดตัว T นะครับ ตอนนี้พ่วงเราติดอยู่นะ ผมจะกดตัว T ปุ๊บ เห็นไหม พ่วงมันกำลังหมุนลงนะครับ ขาตั้งหมุนลงแล้ว โอเค ตอนนี้พ่วงลงแล้วนะครับ กดตัว T อีกหนึ่งครั้งนะครับ พ่วงก็พ่วงขึ้นมาแล้วนะครับผม โอเค ต่อไปนะครับ จะเป็นไฟขอทางนะครับ ก็คือไฟฉุกเฉินนั่นเองนะครับ ไฟฉุกเฉินนั่นเองนะครับผม ก็กดตัว F นะครับ กดตัว F นะครับผม ไฟฉุกเฉินก็จะติดแล้วนะครับผมดูในหน้าปัดก็ได้นะครับ ถ้าเราขับในมุมมองนี้นะครับ หรือมุมมองบุคคลที่2ก็กดเลข2นะครับ ไฟก็จะติดนะครับ ไฟขอทางนะครับ ก็กดอีกทีก็คือดับนะครับผม โอเคนะครับ กดตัว H นะครับ ตัว H ตัว H ก็จะเป็นเสียงแตรนะครับผม นี่ฟังดูเลย เป็นเสียงแตรนะครับ กดตัวบอใบไม้นะครับ กดตัวบอใบไม้ก็จะเป็นไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยวซ้ายนะครับผม โอเคไหมครับ เป็นไฟเลี้ยวซ้ายนะครับ กดอีกทีก็ปิดนะครับ กดลอลิงนะครับผม ลอลิงก็จะเป็นไฟเลี้ยวขวานะครับ โอเคนะครับ กดอีกทีก็ปิดนะครับผม แล้วก็กดตัว M นะครับผม ตัว M ก็จะเป็นแผนที่ปกติของเกมอยู่แล้วนะครับ ตัว M ก็จะส่วนมากก็จะเป็นแผนที่นะครับ กดตัว M ขึ้นมาเป็นแผนที่นะครับ กดตัว M อีกทีก็ปิดไปนะครับผม โอเค กดตัว R นะครับผม ตัว R ตัว R ก็จะเป็น เมนูของ Radio Player นะครับ ก็เป็นวิทยุนั่นเองนะครับ กดตัว R อีกทีก็ ไม่ได้แล้ว <laughs> ต้องกดกากบาทออกเองนะครับกดกากบาทออกเอง โอเค กดตัว1ถึง9นะครับ1ถึง9ที่บอกไว้ตอนแรกนะครับ1ถึง9ก็จะเปลี่ยนมุมมองไปเรื่อยๆนะครับ โอเค1ถึง9นะ เปลี่ยนมุมมองนะครับ กดตัว U นะครับ ตัว U นี้ก็จะเป็นตัวที่ ยกล้อขึ้นไม่ให้มันทำงานนะครับ มันจะมีรถของเรา มันต้องเป็นรุ่นที่ว่าล้อมัน มีแบบ4ล้อ5ล้อที่ว่ามันอยู่ข้างหลังนะครับ มันก็จะยกล้อขึ้นได้นะครับผม กดตัว U ก็จะยกล้อขึ้นนะครับผม กดตัว J นะครับ ตัว J กดตัว J นะครับ ตัว J ก็จะเป็นการตีไฟนะครับ ตีไฟสูงใส่นะครับ กดตัว P นะครับผม ตัว P กด1ครั้งนะครับก็จะเป็นปัดกระจกแบบช้านะครับเห็นไหม ก็รอสักนิดก็ช้านะครับเหมือนรถยนต์ปกติของเราเลยนะครับเหมือนรถพ่วงปกติเลยนะครับ กดครั้งที่2นะครับครั้งที่2ก็จะปัดเร็วขึ้นนะระดับ2นะครับผมกดครั้งที่3นะครับ เห็นไหมครั้งที่3ก็จะปัดเร็วเลยนะครับกดอีกครั้งก็เพื่อปิดนะครับผมปิดแล้วนะครับ โอเค กดตัว I นะครับ ตัว I ก็ จะเป็น ตัวเปลี่ยนภาพหน้าปัด นะครับอยู่หน้าปัดตรงพวงมาลัยครับเห็นไหม มันจะเปลี่ยนเรื่อยๆนะครับกดตัว I 1ครั้งก็จะเป็นรูปถังน้ำมันนะครับกดตัว I 2ครั้งก็จะเป็นรูป ถังน้ำมันว่าวิ่งได้กี่กิโลนะครับกดอีกทีก็จะเป็นความร้อนของรถนะครับดูความร้อนรถได้นะครับกดอีกทีก็จะเป็นเข็มไมล์นะครับว่าวิ่งกี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ กดอีกทีก็จะเป็นพวกน้ำมันเครื่องพวกเครื่องนะครับปกตินะครับ โอเคกดไปเรื่อยๆนะครับลองกดดูนะครับ โอเคนะครับกดตัว L นะครับตัว L ตัว L ก็จะเปิด ไฟหรี่นะครับกดครั้งที่1เปิดไฟหรี่นะครับเห็นไหม ไฟท้ายก็จะติดไฟพ่วงก็จะติดนะครับนี่ ไฟหรี่นะครับ กด L ครั้งที่2ครับ ไฟต่ำก็จะติดแล้วนะครับ เป็นไฟปกตินะเป็นไฟต่ำนะครับผม เวลาเราวิ่งกลางคืนนะครับเราต้องเปิดไฟนะครับถ้างั้นเราไม่เห็นทางนะครับกดตัว L อีกทีนะครับเอ้ยไม่ใช่กดตัว L ถ้าเราเปิดไฟต่ำอยู่อย่างนี้นะครับถ้าเราอยากเปิดไฟสูงล่ะทำไงก็กดตัว K นะครับ ข้างตัว L เลยนะครับกดตัว K 1ครั้งปุ๊บ มันจะตีไฟสูงค้างไว้นะครับแล้วก็ขับรถไฟสูงได้นะครับกดตัว K อีก1ครั้งลงมาไฟต่ำเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ถ้าเราอยากจะปิดไฟนะครับก็กดตัว L เหมือนเดิมนะครับ ปิดไฟไปแล้วนะครับผมโอเค มาดูลำดับต่อไปนะครับ กด F1 นะครับผม F1 ก็จะขึ้นหน้าเมนูอย่างนี้นะครับ ก็จะขึ้นหน้าเมนูก็จะบอกนะครับว่า F1 คืออะไร F2 คืออะไร F3 คืออะไรนะครับ กด F2 นะครับ F2 ก็จะเป็นกระจกนะครับเห็นไหม เนี่ยผมกด F2 ไปเรื่อยๆนะอันนี้ก็เลือกเอานะครับว่าจะเอากระจกฝั่งไหนขึ้นนะครับถ้าเราไม่อยากมองตรงนี้แล้วเราไม่เห็นกระจกฝั่งโน้นนะครับเราก็กด F2 ขึ้นมาเห็นไหมมันก็จะมีกระจกฝั่งโน้นขึ้นมาให้นะครับแล้วก็ไม่ต้องหันไปดูนะครับ ถ้าเราไม่อยากใช้ก็กดย้ำๆไปก็ปิดไปนะครับกด F3 นะครับ F3 กด1ครั้งนะครับก็จะขึ้นมาหน้าต่าง GPS นะครับกดอีก1ครั้ง กรอบที่มันหนาๆอยู่ก็จะหายไปนะครับตรงครอบ GPS อยู่นะ กดอีก1ครั้งก็จะปิด GPS ไปนะครับก็กดย้ำๆดูนะครับนี่ F3 นะครับ ขึ้นมานะครับ โอเคนะครับกด F4 นะครับผม F4 F4 ก็จะขึ้นมาหน้านี้นะครับหน้านี้ก็จะเป็น ติ๊กนะครับก็คือการเปิดไฟนะครับผมพวกนี้นะครับกด F4 อีก1ครั้ง ก็จะเป็นหน้านี้นะครับ กด F4 อีก1ครั้งนะครับ ก็จะเป็นหน้านี้นะครับ อันนี้เป็นการปรับ มุมมองต่างๆนะครับของคนนะครับผม กดตัว M นะครับ ก็จะเป็นการถอยออกจากพวงมาลัยนะครับ ให้นี่นะครับ ดูด้านล่างนะครับ นี่เป็นเปอร์เซ็นต์ขึ้นอยู่นะครับ อันนี้ 90 องศานะครับ ก็จะเห็นมุมมองกว้างขึ้นนะครับ ตรงนี้นะ พวกนี้ก็จะเป็นกด N เบาะ กดตัวยืดพวงมาลัยนะครับ กดตัวเอาพวงมาลัยขึ้นพวงมาลัยลงนะครับ ดูจากตรงนี้ได้นะครับผม กด F4 อีกทีก็คือออกไปเลยนะครับผม โอเค โอเค ก็มีแค่นี้นะครับ F3 แล้วก็ถ้าใคร อยากจะดู งานของเราก็กด F6 นะครับ F6 ปุ๊บนะก็จะมีตารางงานขึ้นมา F7 ก็จะเป็น พ่วงของรถ ไม่ใช่พ่วงของรถ เป็นความเสียหายของพ่วงของรถแล้วก็ของของนะครับ มันมี 0% อยู่นะ ก็คือมันยังไม่เสียหายก็คือ damage นะครับ โอเค ก็มีแค่นี้นะครับ นี่มีแค่นี้นะครับ ก็กด ESC นะครับ ESC ก็กลับไปหน้าเมนูนะครับ กดไปอย่างนี้หน้าเมนูนะครับ กด ESC 1ครั้ง ก็กลับมาหน้าเกมนะครับ ปุ่มกดมันก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับคร่าวๆเลยนะครับ เป็นพื้นฐานที่จะเล่นเกมนี้ แต่ถ้า อยากจะจ้างพนักงานมาขับช่วยหรือซื้อรถซื้ออะไรเดี๋ยวผมจะมาสอนอีกทีนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนเอาแบบคร่าวๆก่อนนะครับ พอเราเข้ามาเล่นแรกๆนะครับเราก็ไปส่งงานตามที่มันบอกนะครับ ก็ขับไปเลย ถ้าใครไม่ อยากดูมุมมองนี้ก็กดเลข2ก็ได้ครับ ดูมุมมองนี้ก็ได้ หรือกดเลข1ก็มาหน้ามุมมองนี้นะครับ <laughs> ขับเร็วเกินนะครับ โอเค อย่าลืมตีไฟเลี้ยวกันนะครับ อันนี้ผมไม่ตีเฉยๆนะ กดลอลิงนะครับไว้เลี้ยวขวานะ ที่ผมสอนไปนะครับ ท่านผู้ชมก็ ฟังดีๆนะครับ มันอาจจะหลงนะครับ เพราะว่าปุ่มกดมันเยอะนะครับ เกมนี้ เยอะจริงนะครับ โอเคนะครับ ก็ดูไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะ อันนี้ไฟแดงนะครับ เราก็ติดไฟแดงตามปกตินะครับ เวลาขับรถให้ขับเลนนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ขับเลนนี้ เพราะว่ามันเป็น ต่างประเทศนะครับ เลนมันอยู่ฝั่งนี้นะครับเขาตีไฟเลี้ยวนะครับ ตีไฟเลี้ยว แล้วก็เอางานนะครับ มาส่งตาม GPS เส้นแดงๆบอกนะครับ พอมาถึงปุ๊บให้เข้ามาตรงนี้นะครับนี่ เข้ามาเป็นรูปอันนี้นะครับ เนี่ยรูปพ่วงหมุนอยู่เนี่ยเห็นไหม พอเรามาถึงแล้วนะครับ แล้วก็มาจอดที่ตรงพ่วงนี้ครับ แล้วก็เบรกนะครับผม มันก็จะให้กด enter นะครับ แล้วก็กด enter ไปนะครับ อันนี้มันจะถามนะครับ ให้เราจะจอดแบบไหน อันนี้คือแบบยากนะครับ เราต้องถอยจอดนะครับ หรือจะถอด จะขับไปจอดตรงๆเลยครับ มันก็จะได้ EXP เพิ่ม หรือจะ เอาอันนี้เลยก็ ไปเลยนะครับ จะได้0 XP แต่เราก็จะได้ XP ค่าส่งงานอยู่ แต่เราจะไม่ได้ XP เพิ่มนะครับ ก็คือ skip ก็คือไปเลย ไม่ต้องไปจอดนะครับ พอมาถึงหน้านี้นะครับ ก็ กดนี้ไปเลย แค่นี้นะครับ ในการส่งงานตอนแรกเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะ สอนวิธีการรับงานอีกนะครับ ก็คือพอเราส่งงานแรกเสร็จแล้วเราก็จะได้นะครับ บริษัทเล็กๆของเรามานะครับ กด enter ไปตามมันที่บอกมันบอกนะครับ โอเค พอมาถึงตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอผ่อนเสียงนะ ตอนนี้เสียงมันจะดังมากผ่อนลงสักหน่อย โอเคนะครับ พอเราส่งงานแรกนะครับ งานเราก็ส่งไปเรียบร้อยแล้วครับ งานที่เขาให้มาส่งตอนแรกนะครับ ก็คือรถก็เป็นของเขานะ เราเช่าเขาขับนะครับ ตอนนี้เรายังไม่มีรถ เราต้องเล่นไปสักพัก แล้วก็ไปหาซื้อรถกู้เงินธนาคารอะไรนะครับผม ก็ไปหาซื้อรถ เดี๋ยวผมจะสอนอีกทีในการส่วนนั้นนะครับ ในการซื้อรถซื้ออะไรในส่วนนั้นนะ เนี่ยครับ มันก็จะบอกนะครับ ตรงนี้ เราก็ปิดไปนะครับ Pick your next job นะครับ ก็คือมา job market นะครับ มาตรงนี้นะเพื่อรับงานนะครับ ตรงนี้เราจะเช่ารถเขาวิ่งอยู่นะครับผม เรามีแค่บริษัทแต่เรายังไม่มีรถของตนเองนะครับ เราจะเช่ารถเขาวิ่งอยู่ แล้วก็ quick job เลยครับ นี่การรับงานตอนแรกของผู้เล่นใหม่นะครับ ก็ดูไว้ด้วยนะครับ อันนี้ก็จะมีรถแต่ละคันที่รับพ่วงอยู่นะครับ เราจะ ไปขับให้บริษัทไหนก็เลือกเอาเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นรถของบริษัทอื่นอยู่แล้วนะครับ เราไปขับให้เฉยๆนะครับ เพราะว่าเรายังไม่มีรถนะ ก็เลือกเอาเลยนะครับ นี่มันก็จะบอกนะครับว่าวิ่งเส้นทางไหนถึงเส้นทางไหนนะครับ ก็เลือกเอานะครับ โอเค นี่ครับ เลือกเอาเลย ผมจะเอาตรงนี้นะ แล้วก็กด ตรงนี้ไปเลยนะครับ รับจ็อบไป มันก็จะมาหน้า ขับรถปกติที่เรา เข้ามาตอนแรกๆนะครับ นี่ก็คือมาหน้าปกติ เห็นไหม นี่ครับ อันนี้น่าจะไปส่งอะไรเนี่ย ส่งปูนหรือเปล่า ส่งปูนหรือส่งข้าวโพดไม่รู้ <laughs> โอเค มันก็จะมีแค่นี้นะครับในการขับรถบรรทุกเกมนี้นะครับ ก็คือเป็นปุ่มพื้นฐานที่ผู้เล่นใหม่ควรรู้นะครับ เพื่อจะขับรถให้มัน สนุกนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาสอนแค่นี้ครับ เป็นความรู้พื้นฐานที่จะเล่นเกมนี้นะครับ เดี๋ยว วันต่อไปหรือภายภาคหน้าเดี๋ยวผมก็จะมาสอน ลึกให้มันลงกว่านี้นะครับผม โอเคนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ ไปแล้วครับ วันนี้บ๊ายบาย